วาจกต่อไปนะครับ คือเหตุกัตตุวาจก เหตุกัตตุวาจกชื่อมันคล้ายกันกับกัตตุวาจก ชื่อคล้ายกับกัตตุวาจกเลยเพียงแค่เติมเหตุเข้ามา นั้นเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมท่อง วาจกมีห้าพอมาเจอเหตุกัตตุวาจก สมองมันก็วิ่งปื๊ดไปหากัตตุวาจกเลยอ๋อกัตตุวาจกเติมเหตุข้างหน้ากลายเป็นเหตุกัตตุวาจก มันวิ่งไปอย่างนั้นอัตโนมัติ ก็เลย จำได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนี่คือเหตุกัตตุวาจกนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้กัตตุวาจก กัตตุวาจกประธานและกิริยาเนี่ยเขาบอกว่า ประธาน เป็นผู้ทำเอง นั่นคือกัตตุวาจกนะประธานทำเอง แต่เหตุกัตตุวาจกนี้ไม่ใช่แล้วครับ มันต้องมีอะไรต่างจากกัตตุวาจกแน่นอน ฉะนั้นเหตุกัตตุวาจกก็คือประธานเหมือนกัน แต่ประธานน่ะ ใช้ ให้คนอื่นทำ คำว่าประธานใช้ให้คนอื่นทำตรงนี้มีความหมายว่าอย่างไร มีความหมายว่าอย่างไรครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ประธานไม่ทำประธานไม่ได้ทำเอง
ใช้ลูกบ้าน ผู้ใหญ่บ้านใช้ลูกบ้านทำครับอาจารย์ ผู้ใหญ่บ้านขี้เกียจหุงข้าวก็เลยใช้ลูกบ้านนะไปหุงตัวเองไม่หุงเอง ครับ
คือประธานในประโยค
ประมาณนั้น
ประธานในประโยคเป็นคนสั่งให้ทำ ใช้ให้ทำ บอกให้ทำ ขอร้องให้ทำ สรุปแล้วประธานทำเองไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ทำนะครับแล้วคนทำก็คือไอ้ตัวนามลอยตัวเนี้ยคนอื่นเนี่ย คนอื่นตัวเนี้ยแหละครับคือความยากครับ เพราะอะไรคือความยากเพราะคนอื่นเราไม่รู้ว่าเป็นใครไงครับ เราก็ต้องไปย้อนกลับไปดูความในประโยคนั้นนะฮะ ว่าใครพูดกับใครที่ไหนอย่างไรไอ้คนอื่นเนี่ยเป็นใครเป็นคนทั่วไปหรือว่า เป็น สาธารณนาม เป็นอสาธารณนามคือนามที่ไม่เฉพาะเจาะจงอย่างเช่น นางสามาวดีนางวิสาขาอย่างนี้ครับ ใช้ให้นางวิสาขาทำใช้ให้นางสามาวดีทำ อย่างนี้ก็คือ เป็นอสาธารณนาม ดังนั้นนะครับเหตุกัตตุวาจกเมื่อจะถามว่ากิริยาศัพท์เช่นไร ชื่อว่าเหตุกัตตุวาจก กิริยาศัพท์เช่นไร ชื่อว่าเหตุกัตตุวาจก เราก็ตอบตามความเข้าใจเลยครับ คือภาษาหนังสือเนี่ย บางทีมันอาจจะเข้าใจยาก คำตอบก็คือ กิริยาศัพท์ที่ใช้ให้บุคคลทำ ชื่อว่าเหตุกัตตุวาจก หรือเราจะตอบแบบความเข้าใจของเราก็คือว่า ประธานในประโยคเป็นผู้ใช้ให้คนอื่นทำ มันจะมากี่ศัพท์กี่อะไรก็แล้วแต่ครับ ประธานในประโยคเป็นผู้ใช้ให้คนอื่นทำอันนี้คือความหมายของเหตุกัตตุวาจกและความยากมันเพิ่มขึ้นต่อไปอีกก็คือ ในเหตุกัตตุวาจกนั้นมีปัจจัย4ตัว ซึ่งตัวปัจจัย4ตัวนี่แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญนะฮะ ตัวแปรสำคัญ ที่แยก ตัวแปรสำคัญที่แยกนะฮะที่แยกระหว่างปัจจัยในกัตตุวาจกและเหตุกัตตุวาจก เราเรียนกัตตุวาจกมาแล้ว มีปัจจัยสองตัวนี้อยู่ในกัตตุวาจกครับคือเนนยะสองตัวนี้มี และในกัตตุวาจกก็มีเหมือนกัน แต่มันใช้ไม่เหมือนกันครับ ส่วนเรื่องของวิธีการใช้นั้นก็เอาไว้ก่อน ทีนี้ในเหตุกัตตุวาจกมีปัจจัยสี่ตัวคือเน นยะ นาเป นาปยะ เนนยะ นาเป นาปยะ ย่อหน้าถัดไปปัจจัยที่เนื่องด้วยนะลงมาแล้วให้ลบนะทิ้ง ทุกๆครั้งเลยครับ ก็ผมก็เคยพูดมาแล้ว ถ้าสระต้นธาตุไม่มีตัวสะกดให้พฤษคือทีฆะอะเป็นอาอิเป็นอีอุ เป็นอู อย่างนั้นเรียกว่าให้พฤษนะครับให้พฤษ เมื่อกฎเกณฑ์เหล่านี้เนี่ย มาใช้กับเหตุกัตตุวาจกนะครับ ผมก็เลยมี ตัวอย่างหรือมีแบบให้ท่านดูว่า เวลามันไปประกอบแล้วเนี่ย อย่างเช่น ละพระธาตุในความได้ เอาละพระธาตุลงในเนปัจจัยตัวนี้ครับ มันเป็นลาเพ พอมันเป็นลาเพแล้ว พอมันเป็นลาเพแล้วตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นเครื่องหมายของเหตุกัตตุวาจกได้โดยปริยายเลยเพราะว่าไอตัวปัจจัยในเหตุกัตตุวาจก มันลงมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นนาปยะปัจจัยก็เป็นลาภยะ ถ้าเป็นนาเปปัจจัยก็เป็นลาภาเปนะฮะลาภาเปก็ดูเทียบแบบนี้และสุดท้ายเป็นลาภาปยะ จริงๆตรงนี้มันเป็น RR เปครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับเป็น RR เปแบบนี้คือ R ตัวนี้แล้วก็ R เปนะ R R เปแล้วก็ R R ปยะ ปัจจัยที่เนื่องด้วยนะลงแล้วลบนะทิ้งนะครับ เอามันไม่ลง ตัวเดียวนะมันพิมพ์ยากนะ โครงสร้างมันเป็นแบบนี้ผมก็เลยมาประกอบให้ท่านดูว่าถ้าละพระธาตุเนี่ย คือตรงนี้ช่องนี้มันเป็น เนปัจจัยนะครับมันเป็นเนปัจจัยก็เป็นลาเพ ตัวนี้ที่มี พยัญชนะสังโยคอยู่ด้านหน้า ก็ไม่ต้องทีฆะครับก็ลงเฉยๆ ตัวนี้เป็นปะจธาตุก็เป็นปาเจมะระธาตุก็เป็นมาเรตุสธาตุก็เป็นตุเส ปุจฉธาตุก็เป็นปุจเฉ ตระธาตุก็เป็นตาเรนะครับฐานะธาตุก็เป็นขาเร ให้ท่านไปสังเกตว่ากฎเกณฑ์ของเหตุกัตตุวาจกคือปัจจัยที่เนื่องด้วยนะ ลงแล้วให้ลบนะทิ้งส่วนไอ้ตัวปัจจัยเนปัจเนนยะนาเปนาปยะลงแล้ว นะครับ ลงแล้วให้ลบนอนเนนทิ้ง แล้วทีฆะต้นธาตุ มีท่านใดสงสัยไหมครับ และตรงนี้มันก็ยังไม่พออีกนะ เมื่อนำมาประกอบแล้วเหตุกัตตุวาจก สามารถนำไปแจกในวิภัตติทั้ง8หมวด ได้ทุกหมวด ส่วนผมนั้นจะให้ท่านแจก แจกเฉพาะนะครับแจกเฉพาะ5หมวด แจกเฉพาะ5หมวดก็คือวัตมานาปัญจมีสัตตมีแล้วก็ภวิสันติ ส่วนหมวดอื่นๆมันมีที่ใช้น้อย ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหามันอยู่ที่ว่าอย่างเนปัจจัยนะฮะเนปัจจัยบางตัวมันลงได้บางตัวมันลงไม่ได้ บางตัวจำเป็นต้องลงสะอาคมไม่ช่วยเป็นปาเจสิก็จะต้องลง ที่ผมประกอบไว้ให้ท่านทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อที่จะนำไปแจกกับเนี่ยวิภัตติหมวดวัตมานาปัญจมี สัตตมีอัจฉตนีภวิสันติตรงนี้ครับมันเป็นส่วนที่สำคัญอย่างมาก ที่จะต้องให้ ท่านแจกให้ผมฟังนะครับ ก็จะขอ ไม่รู้ว่าจะให้แจกยังไงเนี่ยมันตั้ง5หมวด และ5หมวดเนี่ยนะครับก็คือทุกตัวเลยเอาไปแจก ก็มาฝึกแจกนะครับเอาท่านี้ฝึกแจก ใครเลือกอันไหนมาก็แจกอันนั้นแหละครับทั้ง8หมวดนะครับแจกทั้ง8หมวดนะครับติวิภัตติวัตมานา
เอาห้าหมวดหรือแปดหมวด
หมวด 5หมวดครับ
ห้าหมวดหรือแปดหมวดครับ
ใช้5หมวดนะครับใต้เอกสารนี้ วัตมานาปัญจมีสัตตมีอัจฉตนีและภวิสันติใช้5หมวดนี้หลัก ไอ้ส่วนอีก3หมวดมันไม่ค่อยใช้ในหนังสือเรา ก็ไม่ต้องแจกครับ เอาต่อไปครับก็มาแจกให้กันและกันฟัง ท่านใดจะแจกเลือกแจกมาได้เลยครับ ส่วนตัวแบบแจก นั้นสามารถเปิดหนังสือย้อนกลับไปที่เรื่องธาตุใต้เรื่องธาตุมันมีวิธีการ มันมีการแจก5หมวดตัวนี้อยู่
หน้า44
หน้าที่ 44 นะครับดูหน้า 44 เป็นหลักแล้วก็แจก ต่อท่านไหนจะเลือกเอาอันไหนแจกก็แจกเลยครับ แล้วก็
ลอง
ถ้าแจกเสร็จ แจกเสร็จ5หมวดแล้ว เพื่อนแจกไปถ้ายังไม่มีใครแจกท่านสามารถซ้ำได้นะครับ เอาเริ่มเลยครับ ตอนนี้เวลาจะหมดอีกแล้ว เลือกมาเลยครับ
ละพระธาตุ ละพระธาตุ ใน ติวัตมานา ลาเพติ ลาเพนติ ลาเพ สิลาเพถะลาเพมิลาเพมะ ก็จะมีครับ ละละอา ลาเพตุ ลาเพนตุลาภาลาเพหิลาเพถะลาเพถะ ลาเพมิลาเพมะ หมวดสัตมี ละละ ลาพยะ ลาพยุง ลาพยะลาเพใช่ไหมครับอาจารย์ ลาเพยะ ลาพยะ ลาเพลาเพลาพยุงลาเพ ลาพยสิลาพยถะลาพยามิลาพยามะ หมวดสัตอัจฉตนี ลา เพวิ ลาเพวุง ลาเพ ลาเพวิงสุ ลาเพ วังสุ ลาภาลาเพวสุง ลาเพ วิ ลาเพวิถะ ลาเพวิงลาเพวิมหา หมวดพวิสันติ ลาเพวิสติ ลาเพ
ว่า
ลาพิสติ
เรา
ใช่ไหมครับอาจารย์มันแจกได้ไหมเนี่ยวันนี้
ไม่มีวาแหวนเนาะค่ะ
หมวดนี้จะแจกได้ไหมลาพิ
ลาพิส
ลาพิสติลาพิสันติลาพิสสิลาพิสา
มันลาภิไม่ได้ครับลาภิไม่ได้
ลาเปสครับ ลาเป
เพศไป
ใช่
สติลาเปส
เลยครับ ลาเพศ
ลาเพศ
ลาเพสติลาเพสันติลาเพสสิลาเพสามิลาเพสถะลาเพสามิลาเพสามะ ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่า ลาเพวิมันถูกเหรอคะลาเพวินะคะมันไม่มีวาแหวนเนาะ
ไม่มี
ลาภวิ ลาภวิ
มันวิอันนั้นในตัวอย่างมันมาจากภวะธาตุ
มีวิตะ ทวิตะมี
อันนี้แจกเปล่าๆนี่งงเลย
ลาเพ ลาพิ
ลาเปติตะ
งงเหมือน กันเลยต้องถามว่าเดี๋ยวเพื่อจะได้แจก
มันเป็นลาเพสี
มันลาเปลาเปติตะ
ลาพี
ลา
ลาเพสิทธะอย่างเดียวได้นะ
มันไม่มีวิใช่
ใช่
ไหม
แสดงว่าปฐมบุรุษ
ครับครับ
ใส่ตะ
ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้
ไม่ใช่ตรง อัจฉตนิ
ไม่ได้ได้แค่ลา ลาพิส
นี เป็นลาเพสิ
ถะ
ก็คือหมวดพระเวสสันติเนี่ยหมวดพระเวสสันติก็ลงทับไปเลยครับลาเพศสติลาเพศสันติลาเพศสสิลาเพศสถะลาเพศสามิลาเพศสามะ
งงเหมือนกัน บทอชัตนีอชัตนีที่มันไม่ไปลงวิมันไม่ถูกเนี่
อัจฉตนีอาจารย์
หมวดอัจฉตนีหมวดอัจฉตนีถ้ามันลงตรงนี้ไม่ได้ลงอีมันลงไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องลงสะอาคมก็เป็นลา
ยวิมันในตัวอย่าง
สอาคม
เพสิ
อ๋อต้อง
ลาเปติลา
ลาเพสิ
ลาเพสิ
เปตุ
ลาเพสิ
ลาเพสิ
ลาเป
ลาเพ
ลาเพสุง
เออ
ลาเป
ลาเพ สิ สุ
ไม่
ลาเพ ลาเพสุ
ลา
ลาเพสุจารย์เนาะ
ตะ
ลาเพสังสุครับ
เรา
ลาเปสูง
ลาเพสังสุ
เรา
ลาเพสังสุ
งง
ลาเพ
ลาเพ
สังสุ
ลาเพสุง
แล้วก็พาเลลาเพสุง ลาเพสิลาเพสิทธะลาเพสิง แล้วก็มาลาเพ สิมหาใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ตรงนี้วันก่อนอาจารย์บอกว่าลงสูงได้คำเดียวครับ
อ่า
ลงสูงได้ตัวเดียวพอดีมันซ้ำกัน
ลาเปสูง เพราะว่า
อ๋อใหม่
ใช่
ลาเพสิ
สะอาคมสองตัวลงไม่ได้
ลาเพสิ ลาเพสุง
อืม
ลาเพ สิ ลาเพสิทธะลาเพสิงลาเพสิมหา
ครับต่อไปหมวด
ถูกครับ ถูก
ครับ
เวสสันติครับ
เมื่อกี้ไปแล้วค่ะ
ปวิสันติอีกสี่รอบครับผม
ไปสติลาเพสติลาเพสันติลาเพสสิลาเพสัทธะลาเพสามิลาเพสามะครับ
อืม
ผมว่า เขียนส่งมาให้ผมเถอะครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ก็คิดเหมือนกันว่า
ก็ว่าเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ค่ะการบ้าน
เขียน
เดี๋ยวมันผิด
ก็ส่ง
มาแต่การบ้าน
มันผิด
ก็ส่ง
มันเยอะ
จะได้
จะดี
แล้ว
มันจะได้
แต่ก็อยากให้เขียนมาครับเพราะ
มันจะได้ เราจะได้
ไ
ว่าตัวเนี้ย
จะได้จำค่ะ
ม่มีปัญหา
มันคือหัวใจสำคัญของเรื่องของการแปลเลยครับ เพราะว่าถ้าดูไม่ออก
มันต้องคิด
นะครับท่านแปลแล้วผิดมหันต์ด้วยครับ ผิดเยอะมาก เพราะมันผิดประโยคครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็
อย่าง
ให้แจกมา
เอาอย่างอาจารย์ว่าดีกว่าเขียนดีกว่า
ค่ะ
เขียนดีกว่าคือท่านเลือกในจำนวนธาตุที่มีในหนังสือเนี่ยครับมี
จะได้เอาไว้
เลือกมาแจกมา3ตัวเอาหนักๆเลยครับ เขียนให้มือหงิกไปเลย
ได้อยู่แล้วอาจารย์สู้ๆอยู่แล้วครับ
แต่ผมตรวจอ่ะ
ไม่มีปัญหา
ความ
ผมตาหงิกก่อน
<laughs>
ก็ ทุกท่านตั้งใจนะครับ
เห็นใจอาจารย์นะเนี่ย
ก็ ไม่ต้องเกรงใจผมนะครับเขียนมาเลยครับส่งมาเลยทั้ง ไปข้างหน้าทั้งย้อนมาข้างหลังได้ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวผมตรวจให้ นะฮะ
ของอาตมาเนี่ยมีส่งย้อนหลังไปรบกวนอาจารย์ตรวจ
อย่าคิดว่ารบกวนครับ ช่วยกันไปนะฮะก็คือเราได้ความรู้ครับเราได้ความรู้ผมก็ได้ให้ คือทุกคนก็เรียนด้วยใจผมก็ให้ด้วยใจเหมือนกันครับ คือเราก็ช่วยกันไปนะฮะเพราะณเวลานี้ห่วงเวลานี้เนี่ย
ได้บุญ
มันก็เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายประโยชน์ฝ่ายของผมเองคือ ผมก็ไม่อยากไปสังกัดกับสำนักใดสำนักหนึ่ง <laughs> ผมเป็นอิสระของผมอย่างเงี้ยผมว่าผมมีความสุขดี แต่ถ้าไปอยู่สังกัดในสำนักแล้วก็จะลำบากครับลำบากหลายอย่างถึงแม้ว่า มันจะมี สนับสนุนมีอะไรมาสนับสนุนนะก็เป็นเรื่องของสำนักไป แต่ว่าคงไม่ได้ไปแล้วล่ะนะคงไม่อยากจะไปอยู่กับสำนักหลายคนก็มันยุ่ง แล้วก็ข้อดีของท่านก็คือเราสามารถนั่งเรียนแล้วก็เรียนย้อนหลังได้ นะครับแต่ปัญหาของการเรียนย้อนหลังที่ท่านหลายท่านกังวลเหลือ1 นาทีนะฮะ จบอันนี้ผมขออนุญาตลาเลยนะครับหลายท่านกังวลก็คือว่าเอาแล้วจะส่งการบ้านแล้วใครจะตรวจไม่ต้องห่วงครับก็ส่งมาที่ผมนั่นแหละ ส่งมาที่ผมก็จะตรวจไปเรื่อยๆครับการบ้านย้อนหลังก็ตรวจอันหน้าก็ตรวจ พอดีว่า2 วันมานี้มัน งานมันค่อนข้างจะบีบรัดจนเกินไป ก็เลยไม่ได้ตรวจให้ท่าน โอเคครับเขียนมา3ธาตุนะครับเป็นการบ้านอันไหนก็ได้
เอานาเปนา
แล้วแต่ครับอันไหนก็ได้ครับ
เนนยะนาเปนา ปยะเลยนะครับ
ครับ
สามธาตุธาตุละหนึ่งตัวใช่ไหมอาจารย์ธาตุละหนึ่งตัว
เอา สาม ธาตุลงเนนยะเนนยะนาเปนาปยะเลยป่ะครับอาจารย์ แล้วถ้าตัวธาตุตัวหนึ่ง
ก็เลือกมาตัวใดตัวหนึ่งก็พอแล้วคิดว่าเอาตัวไหนไม่ได้ก็ตัวนั้นนั่นแหละครับ จะดีกว่า
โอเค โอเคครับโอเค
ครับ
เข้า